สวัสดีนะคะ วันนี้ ที่จังหวัดอ่างทองนะคะ บ้านสวนหอมดินนะคะ พามาชมบอนสวยๆนะคะ สำหรับต้นที่โชว์อยู่ตอนนี้เป็น บอนสีไก่สมพงษ์นะคะต้นนี้คือเขาโตพอประมาณแล้วค่ะ นี่นะคะ ไก่สมพงษ์เป็นไม้ผ่านะคะ ผ่าชิ้น เขาจะมีลายที่ไม่ซ้ำกันเลยนะคะดูสิคะ ต้นนี้ก็ไก่สมพงษ์เหมือนกัน ต้นนี้ออกชมพู ส่วนต้นนี้เขา กัดขาวเลยค่ะเขียวขาว กัดใบขาวๆนี่ ใบชมพู ต้นนี้ก็ออก พื้นคล้ำๆแล้วก็กัดชมพูมานะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นเขาจะกัดออกมาแนวนี้ค่ะ นี่นะคะไก่สมพงษ์ ที่สวนจะมีไซส์เล็กนะคะ ราคาอยู่ที่490 บาทนะคะไก่สมพงษ์ สำหรับไซส์ใหญ่นี่ ไซส์ใหญ่นี่ขายอยู่650นะคะ แต่เพื่อสะดวกในการขนส่งก็ไซส์เล็กก็ได้นะคะ ต้นนี้ ส่วนต้นนี้เป็นทวีลาภนะคะ ทวีลาภ อันนี้คือเริ่มกัดสีนะคะทวีลาภ ทวีลาภก็มีไซส์เล็กเหมือนกันนะคะ ทวีลาภเราก็มีไซส์เล็ก นี่นะคะ โอเค โอ้ยนี่ก็คือไก่สมพงษ์อีกต้นหนึ่ง ดูสีสิคะ โอเค นี่นะคะมาต่อกันนะคะอันนี้คือไก่สมพงษ์นะคะ ไก่สมพงษ์ไซส์นี้ไซส์โตๆเลยนะคะ โอ้ จะหยิบ ต้นที่กัดสีจะมันอยู่ใน กัดสีสวยๆน้องจะยืดนิดนึงนะคะ นี่นะคะไก่สมพงษ์450 บาทนะคะ450 บาท ไม่มีเวลาเปลี่ยนกระถางค่ะ ถ้าใครสนใจรับไปนี่ไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ รากทะลุกระถางแล้วค่ะ นี่นะคะ ไก่สมพงษ์นะคะ ไก่สมพงษ์สวยๆเลยนะคะ ไซส์โตๆนะคะ 450 บาทรวมส่งนะคะ แม่ค้าอยู่จังหวัดอ่างทองนะคะ มีทั้งหน้าขาวหน้าชมพูนะคะ นี่นะคะ อันนี้หน้าขาว หรือทวีลาภก็มีนะคะ ทวีลาภ ทวีลาภตอนเล็กๆเขาจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้คือไม่เล็กเล็กเล็กจนโตหมดแล้วค่ะ ทวีลาภ นี่นะคะ ถ้าใครสนใจทวีลาภบวกไก่สมพงษ์ก็ได้ในราคา 800 นะคะ ได้ในราคา 800 ปกติแม่ค้าจะขายอยู่กระถางละ 450 นะคะ นี่นะคะ ทวีลาภ รับแพ็คคู่รับไปเลยนะคะ 800 บาทนะคะ ทวีลาภนี่คือทวีลาภนะคะ อ๋อมีอีกชนิดหนึ่ง อันนี้น้องน่าจะมีหัวแล้ว นี่นะคะ อันนี้เป็นบอนแข้งนะคะ อาทิตย์อุทัย สวยนะคะ อาทิตย์อุทัยก็ให้ราคาเดียวกันนะคะ 450 ก่อนหน้านี้เขาแพงกว่านี้มากเลย นี่นะคะ นี่นะคะ อาทิตย์อุทัย โอเคนะคะ ถ้าสนใจสอบถามมาได้ที่เพจบ้านสวนหอมดินนะคะ เป็นชื่อเพจภาษาไทยได้เลยนะคะ ลอง search แล้วก็ค้นหาชื่อได้เลยนะคะ ชื่อว่าบ้านสวนหอมดินจังหวัดอ่างทองนะคะ สามารถสอบถามมาได้เลยนะคะ หรือสอบถามมาที่คอมเมนต์ใต้ YouTube คลิปนี้ก็ได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับที่ชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ